ครับ มาเที่ยวน้ำตกกันต่อนะครับ วัดคลองขวาง ไทรน้อย นนทบุรี อากาศร้อนๆ ก็มาพักผ่อนหย่อนใจกันนะครับ ที่นี่มีน้ำตกจำลอง เอาไว้ให้ ญาติโยม ที่มาทำบุญที่วัด พุทธศาสนิกชนนะครับ จะได้แวะมาพักผ่อน มาเลี้ยงปลา มาชมน้ำตก มานั่งเล่น หรือจะมาซื้ออาหาร ที่มีร้านค้า ทางวัดก็จัดไว้ให้ครับ น้ำตกที่นี่ก็ ทำได้สวยงามเลียนแบบธรรมชาติครับ ต้นไม้ต้นใหญ่ๆ อุดมสมบูรณ์ดีครับ ต้นใหญ่ร่มรื่น มีที่นั่ง หลายๆจุดนะครับ แล้วก็มี ปลาช่อนอเมซอน อีก ด้านหนึ่งด้วยครับสระที่เขา ทำไว้ อยู่ใกล้ๆกับ ร้านขายอาหารของชาวบ้านนะครับ นี่คือกล้อง Insta สามหกศูนย์ ถ่ายมุมสูง ดีกว่ากล้องทั่วไปครับ เราสามารถที่จะ ติดกับไม้เซลฟี่ Extended ขึ้นไป สาม เมตรได้ครับ ถ่ายลงมาเหมือนโดรนบิน ก็ดูแล้ว ได้ภาพที่สวยงามนะครับ ถ่ายทีเดียว เราสามารถที่จะมาเลือกมุมได้ เราจะเอามุมด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าด้านหลังหรือด้านบน ได้หมดครับ คุ้มค่า เหมือนซื้อกล้อง ทีเดียวห้าตัวนะ แล้วก็มีผู้ช่วยถ่ายทีเดียวเลย ถ่ายแล้วก็จะได้มาดูกัน ว่าจะเอามุมไหนบ้าง สนุกสนานครับ เป็นกล้องที่ถ่ายได้ทุกแนวครับ เป็นกล้องผจญภัย กล้องโลดโผน กล้อง เดินป่า หรือว่ากล้องท่องเที่ยว ถ่ายได้ สามร้อยหกสิบ องศา หรือจะถ่ายระบบ มีโหมดด้านเดียวก็ได้ครับ หรือจะปรับเป็น สามร้อยหกสิบ ถ่ายรอบตัว มันพร้อมสับ สำหรับกล้อง ยุคนี้นะครับ ไม่ต้อง พกกล้องหลายตัว นะ ได้ตัวเดียวก็ สมบุกสมบันลุยไปได้ทุกที่นะครับ นี่ก็เป็นน้ำจำลองธรรมชาตินะครับ ปลูกต้นไม้ดอกไม้ไว้ ทำสะพานข้ามลำธาร มีทางเดินให้ด้วยครับ เดินไปมุม ต่างๆ ร่มรื่น ดูเพลินดีครับ สนใจมาเที่ยวน้ำตกเที่ยววัดคลองขวาง อยู่ไทรน้อยนนทบุรีครับ พิมพ์หา Google นะครับ จี พี เอส นำทางมา หรือว่ามาทำบุญด้วยครับ มาพักผ่อนหย่อนใจ มีทุ่งนา เขียวขจีครับ มีต้นไม้ มีน้ำตกของวัดนะครับ มีปลา ให้อาหารปลาก็ได้ครับ เที่ยววัดนี้แล้วหรือจะเลยไปที่วัดไทรใหญ่ก็ได้ครับ มีตลาดน้ำด้วย จังหวัดนนทบุรี เพลิดเพลินดีครับ คลิปนี้นำเสนอเลขเด่นบนสูตรที่สองนะครับ สูตรที่หนึ่งนำเสนอไปแล้วถูกใจหรือไม่ มีสูตรที่สองให้ดูต่อครับ ถ้าอยากดู ครบทั้งหมดมี สี่ห้า สูตรนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ช่วงนี้เงียบๆ เอ ไอ ไม่ค่อยนำส่งนะครับ คนเข้ามาดูน้อย นี่คือเด่นบนสูตรที่สองงวดวันที่หนึ่งมิถุนาหกแปด เด่นเก้ากับเจ็ดนะครับ ชอบหรือไม่ สถิติก็เข้ามา ยี่สิบสาม งวดนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรที่สอง สูตรที่หนึ่งเป็นตัวไหนก็ มาดูได้นะครับ ในช่องลงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้นะครับ กดที่กระดิ่งด้วยครับ ถ้าไม่กดที่กระดิ่งระบบ ก็ไม่นำส่งให้นะครับ ถ้ากดที่กระดิ่ง เวลาลงคลิปเสร็จระบบจะแจ้งเตือนทันทีนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาด ดูข้อมูลฟรีนะครับ